แม่น้ำ เขาเขา ยี่ห้อยกันกอดกันนะแม่กอดกันกอดกัน แพงกันแพงกัน มาเจอกันหนึ่งวัน อ้าว อึบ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  โดย ดินแนวได้ดินนะ คนแนวได้ หอดแล้วหอดเทือนอยู่นี่แล้วอาสบายดีปะลูกกัน ยอดป้าอยู่บ่ได้เจอกันหนึ่งวันนี่ ฮะ ยอดกันอยู่บ่นี่ นี่ป้าถามนะยอดกันอยู่บ่นี่ ฮะ ทักทายสบายดีเด้อป้าลุงเด้ออาผมอาพ่อกันอีกแล้วกับเราแม่น้องเนเน่ ใช่ล่ะเนเน่ทางไหนเด่นทางไหนละบัดนี่ เออเนาะ ไปแล้วคุณอะ ล้มล้มล้มยังแป้งเห็นยังกูเห็นยังหมุดบ่ เอ้าเห็นยังเอ้าเอ้า เอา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  หนาวหนาว มันยังมันยังอ่ะนะ คุณนะ มันโมเมนต์เลยมันโมเมนต์ มีดเดินมาเดินมา โอ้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  เอ้า สบายดีปะรุ่งไงด้วย เออเดี๋ยวได้ดินอยู่แล้วสบายดีปะรุ่งงามๆก่อนจ้ะ
ไปเที่ยวเหรอ
ฮะ
ไปเที่ยว
พอไปเรียกแล้ว สบายดีปะรุ่งก่อน
ไปดิ
เลย เอ้ยเน่เน่สบายดีปะรุ่งกันด้วยเอ้า เนี่ยนะลูกสาวแต่ว่าสบายดียังเลยคือน่ะ
มา
อ่ะเป็นลมเลยเฮ้ยน่ะ บอกก็เป็นลมแม่นี่เออเบิ่งค่ะเบิ่งค่ะ หอหอจุ๊บพิษก่อนนะ มาเบิ่งมาจุ๊บใส่นอนจุ๊บใส่นอนนี่บ่จุ๊บใส่นอนนี่ก้นก้นนะ โอ้ เอาไว้ก่อนเสือนะลูก เอาไว้ชอบผ้าผิดลูกไว้ชอบผ้าผิดลูกเสือเด้อเออ เป็นเมื่อให้อย่างใช่ เป็นเมื่อให้อย่างใช่ลูกเอ้ย <laughs> ไหน นี่นะ <laughs> เจ็บบ่ เจ็บแหงบ่ โอ้ยหอมดิ หอมแท้ดิบ่ หอมแท้ มาคนละ
ตะมุน
โน้ย ไม่ได้
No, no.
เอาหน้าไว้ก่อนบ่ มาพี่พี่มามามาพี่มา อึ๊บ ว้าวก็บ่เห็นนะหันเห็นบ่ นี่ จะจะดิ่งกล้องก็เนาะเอามามาเร็ว เนี่ยป้าลุงเห็นวินหัวนะฮะ เห็นหางกันน่ะ เอ๊ะ เจ้าก็ได้เนาะเอามาให้แม่มา โอ้ยเป็นยายน้อยนี่เนาะ ให้ลูกใช้ใช้เพื่อนเอ้าโน่โน่โน่
No, no.
แม่โน่โน่เนาะให้สิดิ่นกล้องเนาะ
No, no, no. No, no.
อ่ะโน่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 
No, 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 หายเลย
นี่นี่ให้บอก ตีได้บอก
จ๊ะจ๊ะ
เอ้ยในน้องเอ้ยในน้อง คนน่ะ วานนี้ก็ไม่ลงคลิปเบิดมือวานนี้ก็ จ้าเอ ให้เป็นได้สร้างแหละแก้มบ้าเมาแท้
เอาศูนย์
ขนมบ่มันยังไงนะ ขนมบ่ มันคือมันคือนี่ใช่สะ คืออัน อาหาร อาหารมาแท้ <laughs> ขนมมานะแม่ เป็นชิ้นเยี่ยมแม่ ไม่สิมาแม่แม่ปิดประตูป้าลืมปิดประตู บัวมาคนใด ปิดตู แม่น แม่ปิดตู
แม่พี่จู
แม่ปิดเฮ้ย บัวมาคนว่ะ
บัวไปเทพแล้ว
บัวไปเทพแล้ว
แม่บัวไปเทพเลย บัวไปทำงานหาเงินเลย
บัวลงเทพแล้ว
เอ้ยจ้ะเจ้จ้ะ
เอา ดีเอาของตัวนี้
อันนี้
ไว้ กินในประจักเบิดได้
ชุดนี้ใส่ไปอันปลาเด้อหนามันเกาะเลย
เดี๋ยวนี้ เอาว่าละ
เดี๋ยวใช้ เดี๋ยวใช้ไปหาก็หาน้ำไม้ตอกแล้วน้ำปลาอย่างได้ก้อนเลยไปวัดได้ โอ้ยหัวชุดแม่ต้องอยู่ดีนี่ โอ้ย
ทำนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไป
เอ้ยเอาเงินมามามาป้าขอบใจ
นะผู้โรอยู่ละ
ขอบใจเก็บมาให้ป้าไปดูไปแม่ไปดูไปเงินเด้อ เก็บชิปเก็บหน่อยเด้อเก็บชิปเก็บซาว
อ่าเอาบุบดเลยนะ เอาเงินกันลูก
นี่ใบห้าร้อย ห้าร้อยกีบมา
นี่เป็นป้าช่วยดูได้เหลือพันหนึ่งแรง
พันกีบนะ
นี่กินไปแล้วมันยังต้องออกมาแล้วพัน
<laughs>
นี่เดี๋ยวชูไปชูขนาดเงินค่ะ เสียวเสียวเสียวแล้ว
จะลงไปเอ้า ได้จ้ะขึ้นไปเฮือน อยู่ดีเบิดเลย <laughs> ชาไปขี้มูกกลับไปกลับมาอยู่อากาศก็ได้นี่นอนไปเนาะลมบ่ได้ว่านี่ก็ลมลม
มานี่ก็ไม่ได้ยินบันได
ว่านี่ลมเลยค่ะตกค่ำมาบัด
ยิน
บ่เย็น บ่ลมไหม
แต่ แต่แต่แต่บ่ เป็นได้ไรกี่บุกไป
อืมกินของหวานนี่แหละ นี่ก็เป็นเนาะ
พันไหมพันมาอยู่นี่เขาแหบไหม
พันวันนี้เขาแหว
ไปบ้านจากไปบ้านเฉย เขาแหบว่าแม่อยู่ทางนั้นแม่ไปดูนะความฝันนะแม่ว่าพ่อได้หวานหวานตัว
พัน คือฝันแม่นที่เราอยู่เนาะคือฝันเด็กเนี่ยลูกเด็กออกแล้วมันนี่โยเด็กออกยังไม่ลูกบอกเด็กป้าเนี่ย
เดี๋ยว พันบะยาน ย่าเท่า บัดบัดบัดขี่รถมาใส่บุ้งมาจุกเป้าว่าจะไหนบุ้งบรรลุฝันเอาแน่เอาแน่ตัว
Okay.
บ่ต้องเอิ้นไปเด้อเพิ่นไป
No.
นอน
No.
นอน
Aku
เอาใส่ชุดขาวบ่ได้ปะ
แหละ
หน้าขาว
ขาว
No.
หน้า
ลูกจังนอกบัด
ใส่ชุดขาวให้ก็จับมือกัน
Yummy.
ยิงกันนั่งจับมือกันแล้วก็ลุก ไม่ต้องบอกไปเด้อ มันซีมกันเอิ้น เอิ้นเอื้อยชุนี่กับอามอน โตแล้วอยู่ที่นี่ เอิ้นเอิ้นเขาก็ยังเอิ้นเดี๋ยวก็ยากคือคนชีวิตนะ
อืม
ใส่ใส่ชุดขาวนะขาวขาวเลย
เป็นย่างบ่
เออย่างนะขาวขาว
เป็นย่างขาวเอาก็
อนผมขาวขาวได้เลยขาวเมื่อคือตนโตเลยหน้าตามันแหละ
เออ
กินไม่
เลขหยังระบาด
ทานตอนเช้าไหน
เออเลขเลขหยังบัด เอียเดียอะไรเอียลูกหลานชกกระปก ชกปก เอีย เออ เฮ้ย
ขาวชั่วมันออกแล้วมือน่ะเนาะมือชุบออกออกเลขหนักหนักเลขนั่นดินเนาะ
อืม อืม
ขาวเลขเลขปลาเค็งบ่ ฝันว่ามันออกไปแล้วทุกคน
ซี่กับขานั่นนกกระย่างขาว
อืมย่างขาวขาวเลย
ผู้เฒ่าพร้อม
อืม ถ้าตอนแรกว่ากับปลาทิญญาทีหนึ่งแล้วมารอบสองเลยที่ปลาทิญญาออกนี่ก็เบื่อแหละเก้าเนี่ย
เฒ่า อืม ที่บอกเก้าเก้าบ่
ช่วงนั้นออกจากเก้านี่แต่ปันที่ได้แต่ขาวเลยขาวเบิดเลยเนี่ย อ้าญาน่ะแต่คือขาวงามแท้นะขาวเบิดอะ ตื่นว่าละเมื่อย เล่นปุ๊บ
เรียนปุ๊บเนี่ย
เล่นปุ๊บว่าห้าสามคนเล่นปุ๊บอัน รถมีรถทัวร์มันระเบิดนะ
บ่
เมื่อย
<laughs> นี่ยังเรียนปุ๊บอยู่ยังไม่ตายกันสามมาจาก
บ่ตาย บ่ตายแล้วบอกว่าเพิ่นเฮ็ดนวดไว้แล้วเฮาไปโค้งอยู่มันช็อตเบิดขาขี่ยังขี่ยังฟัน
บ่ แล้วดิ ให้ได้วิ่งหนีอยู่เลยดีเนาะ
วิ่งหนีได้สามพี่น้องได้นี่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ปะกันได้เลยนะ สามพี่น้อง ว่ามาโคมนวดนะ
<laughs> กำรวจนะนวดนั่นคือขันนะบ่
นี่นะ เออนวดเพิ่นขันแล้วเพิ่นว่าเพิ่นไว้จับคนนะ
เออ
ถ้าเล่นโคมหรือมันช็อตขาเป็นตุ่มตุ่มนะ โอ้สามพี่น้องเพิ่น แต่พวกฝันนี่ไปด้วยกันเลยนะ
ไม่รู้ป้ากันที่สู เอาดิ นี่แหละยังแซ่บบ่เฮ้ยกินนะเฮ้ย บ่แซ่บบ่
หิวให้ถึง
เออก็หิวใจ <laughs> แต่เฮ้อแท้นี่ ว่าในการลงไปเฮือนแม่เปียวกาจับเอาจับเอาหาคู่กัน เจอของหวานนี่ที่ของหวานเจ้า ขนมขนมหวานนะ แต๊กแต๊กล่ะ เราสิไปซักเนาะจักไม่ใช่
เร็วๆซักตัวนั่นอยู่
เอาแม่นี่เขาสิไปซักได้แม่สิ
เอาไว้เห็นแล้วลูกเอาไว้เห็นแล้ว เออไปเขาในเออบอกให้ไว้เห็นไปพี่บอก
<laughs>
กวนแท้ อยู่กับไป
นะ
เออ พอแล้วไปหันแล้วเดี๋ยวแม่จะไปซัก ปะหันแล้วเดี๋ยวแม่ไปซัก
<laughs>
เอาพัดลมมาเปิดไป
ว้าวยุ้ยตดพูดได้บ่
พัดลมมาเปิดไป
ฮะ
ปูด
ไหน
เอ้ย
นี่เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะแนวเนี่ยโอ้มิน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 ขี้แตกแล้วมันจักกันนี่บ่ เพิ่นน่ะ เอื้อมิน
อืมแล้วก็
นี่น่ะ ไม่เหมือนกัน
ปูด
โอ้ยเต็มดัก เต็มดัก
ปูด ปูด
แซ่บบ่รู้
แน่แน่
แซ่บนั่งกับเจือแน่นกับเจือแน่นั่งนะเออสิเนาะนั่งอะขาปังสร้างอยู่
ดิเด็กออกยังมัน
นี่บอกนี่บอกเลขอยู่ดิ
แน่พูดแน่แน่
นี่เลขพุทธ
เด็กออกยังนี่ เด็กออกยัง
แน่แน่พูด
โอ้โห
นะ no
ลูกเต้าเพิ่นยังบอกเลขบอกเบอร์นี่ช่างถามมันติโน่
แน่พูด ดูดิพูด
นี่
อ่ะก็เด็กให้แม่นี่
แล้ว แล้ว
ก็กับเจือนี่กว่าเด็กอ่ะเอาสองตัวก็ได้
ทนได้
ตัวมักเลขหยัง
no no
No no
มักเลขแปดเลข
no
กดไว้กดไว้กดไว้
แม่ก็เรียก
อีกตัวหนึง โอเคขอบใจเด้อ
ใจ
ได้ยังเฮ้ย
เจ็ดเจ็ดบอก
เจ็ด
อืมขอบใจ
เจ็ดเลขยังเฮ้ยเจ็ดเจ็ด เลขมิ่นนึกเห็นบ่
อืมประมาณนี้
เนาะ
เจ็ดแล้วจุลีบอกเลขเจ็ดเจ็ด
แม่นบ่ดิ มันจะบ่ตัวป้าดุ้งแม่นบ่ดิ นี่ บ่ตัวแม่นบ่ดุ ฮะ อาสิเป็นแซ่บเฮ้ยปลาเก็บผักใส่ดิยำกรอบๆใส่ดิอันนี้น้อยๆนี่ก็ได้ โอ้ยเหือออกเลยนะฮ้อนๆเลย อ่ะตดอีกแล้ว ตดอีกแล้ว
พูด
เฮ้ยเหม็นเด้ ไอ้ขี้เอามันออกมาเป็นตอนจังนะฮะออกมาเป็นตอนน่ะ
แน่แน่พูด
ปุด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 
สามเจ็ดเจ็ดเจ็ด
แม่นบ่
แน่แน่พูด
มิ่นมิ่นได้เห็น
หมิ่นที่ตัวตัวนอ
อืม
เนอะ
โอ้ยวาสนามาขี้กระตึก <laughs> ถึงเลขเนาะได้ไหม เฮ้ย
หมิ่นหมิ่นก็มีนะ อันตัวมันอยู่โกนที่มันหัว
อืม อืม
แง่
อืม
เจ็บเจ็บขาเจ็บ นี่นี่นี่ เลขออกยังลูก นี่นี่
เนี่ยเช้าไง
นี่นี่เนี่ยจับโตนก็ได้
สี่บอกสี่บอกว่า
ที่บอกเออ
จับตัว
เด็กหนักเด็กเด็กหนักน้ำ
นักน้ำ
แม่ เน่อ่อนนะ
หนักน้ำ
เน่อ่อนนะ
หนักน้ำ อืมเด็กควาย
<laughs> ควายบอก เอาเด้อเอาเด้อไปเลยบอกเด็กกันเด้อ
คนหนึ่งบอกเลขหนักน้ำ
เน่เน่พูด
เออ
อีกคนหนึ่งก็บอกเลขควาย
นอนนะ นะ นอนนะ
เลขไทยกินออกแล้วเลขเสือแล้ว
อี
มานี่ควายว่าบัดเลขนักน้ำว่าวันนี้นะ
ก็
หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์เก้า
เฮ้ย
อ่ะ
ศูนย์
ได้ค่ะที่
เลขช่วยเลขควายกับ ศูนย์เก้าสี่เก้าแปดเก้า
เนี่ย น้ำออก น้ำ
เอาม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 าก่อนน้ำกันก่อนน้ำกัน แพงกันแพงกันทุกคนนี่แหละ อืม
อืม
อืม โอ้โอ้ โอ้ฉันฉันฉัน หอมแก้มป้าหน่อยจ้ะ หอมแก้มแม่น้อง
จ้า น้
เช้าเช้า
น้
ให้น้องหอมเลยให้น้องหอมเลยลูก น้องเพลงเลยน้องเพลงป้าเลยเลย หอมเพลงเมย์เด้อ อู้วะ
มา
เย้ โว้นี่เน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 ่หอมเน่เน่หอม
อยู่แม่
โอ้
เจนนี่มาแต่ไส เน่นี่ เน่
มันเพลงกันนะ อืม
อม
เป็นยังดูเป็นยัง เป็นยัง เหตุการณ์เหตุการณ์แพงกัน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 
No.
เนาะแพงป่าแพงป่า
No.
เหตุการณ์เหตุการณ์แพงกันไปกับแพงกันคือกันแหละแพงมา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  มามามา หนึ่งชายเถื่อนกันป่ะน่ะเนาะ อ่ะขึ้นมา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  แพงไหมแพงอีกหลายคือกันนะแพงแพงโอ้ยชื่นใจ นี่ก็ชื่นใจคือกันแพงไปทั้งสองคนเลย
เหมียว
เหมียว ไปไปมึง ย่านยังไง ย่านยังไงย่านเหมียวนะ ว้ายเหมียวมาแล้ว เหมียวเหมียวมาแล้ว
เหมียว เหมียวเหมียว
เหมียวกัดมานี่เอ้าเหมียวกัดมานี่เอ้าเอ้า ตายคักวันนี้ตายคักวันนี้โอ้อ๋อถึงแขวอ้าวอ้าวค่ะค่ะค่ะโอ้อ๋อถึงแขวนะถึงแขวนะ เนี่ยแนงเด้อลูกเด้อเนี่ยแนงเหตุกันได้หยอกกันหยอกกันแค่น้องน้องหัวไม่ชื่อแต่ว่า เลย หืม ไหนมานะ
หนึ่งในสามแสนเจ็ดสิบเลยนะ
เนี่ย
แม่อับชื่อ
ไม่หยัง
แม่อับชื่อแม่หรอกพี่
ไปใช้ลูกละ ไปใช้ ไปยังไปพี่นะไปย่างจ้ะนะ
ไอ้นี่จิบรับขนมเขาหน่อย
ได้ขนมมา ไปเบิ่งในตู้หาตรวจสอบในตู้มีอย่างว่าในตู้นี่ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เฮ้ย ตู้เย็นบ่ ตู้เย็นบ่ เปิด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  ว้าวว้าว เอาไป แบ่งกันได้มันไป นี่นี่กินนี่บ่ ตกแตกได้เอ้ยจับดีๆได้ จับดีๆตกไปเปื้อนแม่ให้หัวอีกได้ แม่มีให้ได้ จะไม่อ่านแม่มีให้เจ้าน่ะ กระดาษเปียกป้าเรื่องมาเรื่องมาลงไป หืม แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน แบ่งกันลูกละนี่แบ่งให้เอ้ยน้ำลูกละ แต่อย่าจะเห็นหน้าจังซานแบ่งกันลูกละ แบ่งให้ให้น้องน้ำเอ้ยน้ำลูก ขอบใจลูก
แม่อีกลูกแม่อีก
ปุ๊ปุ๊ หนู ถือพอใจได้นะ เอาแบ่งบ่ได้บอกแบบนี้บ่ โอ้ แซ่บบ่แซ่บบ่ แซ่บแค่ได้กินยังติด ยำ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 อู้อร่อย
แม่ได้เออ โอ๊ย แย่ No, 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 ไม่ไม่ไม่ แม่แม่แม่
ฮะ
แม่ไม่ได้หันเลย ให้ได้ เราให้ได้
ให้ไรบอกเปื้อนบอก ไม่ให้ไรเพิ่นว่า
ให้
ไม่ให้ไรเห็ดเปื้อนเด้อไม่ให้เด้อ
ไม่ให้ได้
อืม
ไม่อยากเชื่อเรา เราเจ๊ ไม่ ดีดี อืมฮัลโหล เจ็บ เจ็บขำ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เจ็บ
อืมกินหวานนั่นนี่นะ จมูกตันดักกึกกึกแรงก็ได้
แม่กินบานได้
อืม อ่ะบ๊ายบายสบายดีป้ารุ้งกันมาบัดนี้มา
บายดี
ลาป้ารุ้งไปก่อนเด้อพบกันกินหมาเด้อป้ารุ้งเด้อ บายบาย <laughs> เดี๋ยวมันติดคอนะลูก ค่อยกินนะลูกเอ้ย
จงให้อ่ะ โอ้